นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านบอกถึงความคืบหน้าภารกิจค้นหาผู้ติดค้างในอาคารสตงนะครับ สำหรับปฏิบัติการในวันนี้เนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะครับตอนนี้รื้อซากอาคารลงไปจนถึงชั้นใต้ดินเรียบร้อย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งยอดผู้สูญหายเพิ่มอีกหกรายนะครับรวมเป็นผู้ประสบเหตุทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าราย รวมผู้สูญหายสิบสี่รายนะครับทางนี้ก็ได้นำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยส่งกลับญาติประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก รายแล้ว ขณะที่เรื่องการเปิดพื้นที่คืบหน้าไปมากครับตอนนี้เหลือบริเวณโซน เอส ซี หนึ่ง นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโซนสุดท้ายแล้ว ผู้ว่าบอกว่าประมาณ สามถึงสี่ วันข้างหน้าน่าจะสามารถเปิดพื้นที่ได้ทั้งหมดแต่ว่าหลังจากนี้ต้องดูว่าพื้นที่ไหนที่จะยุติการค้นหา ส่วนหน้าที่ของกทมก็คือค้นหาผู้ติดค้าง ขณะที่หน้าที่ในการรื้อตึกคงจะเป็นของเจ้าของอาคารครับเพราะถ้าหากว่าอาคารถล่มแล้วไม่มีผู้เสียชีวิตหรือผู้ติดค้างกทมก็คงไม่เข้ามารื้ออาคารให้หน้าที่หลักของกทมคือค้นหาร่างผู้ติดค้างแล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตส่งคืนญาติครับ ถ้าหากว่าพบผู้สูญหายทั้งหมด ก็สามารถส่งคืนพื้นที่ให้กับเจ้าของอาคารได้เลยครับ
หน้าที่ของเราไปแต่ว่าที่กังวลคือทำไมไปอยู่ยังทำไมยังหาไม่เจออีกสิบสี่คนนี่นะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เปิดพื้นที่ไปเยอะมากแล้วแล้วก็มันเหลืออีกโซนแต่ก็อาจจะเจอวันนี้แหละโซนสุดท้ายที่เป็นบันได เอส ที หนึ่ง ด้านล่างแต่ว่าเราก็ใช้เทคโนโลยีนะอย่างที่เมื่อวานที่จะเห็นมันที่ใช้พิกัด จี พี เอส พิกัดเลยก็จะรู้เลยว่าคนที่หนีมาอยู่ตรงไหนพิกัดตรงไหนก็ทำให้เราเข้าใจการหนีของ ผู้ที่อยู่ในตึกได้ดีขึ้นน่ะมันก็เหลือเหลือเหลือช่องทางซ้ายมือที่เป็นทางเดินทางบันไดหนีไฟที่จะวิ่งออกทางที่จอดรถที่ยังยังอาจจะต้องเปิดพื้นที่อีกนิดนึงครับ